อะไร
ขายอ่อมหอย
อ่อมหอยเท่าไหร่เนี่ย
10 บาท
10 บาทอีกแล้ว
นี่ 20 บาท
นี่ 20 บาท สองถุงนี่ 30 ได้บ่นี่
นี่
นี่
สองถุง
แม่นนี่
นี่อ่อมหอย 10 บาทได้
นี่เด้นี่
20 บาท 30
40 ได้บ่สองถุงนี่
บ่ได้
คือสิบ่ได้เย็น
อีบ่ได้ นี่ 20 บาทนี่ นี่ 20 บาท อ่อมหอย 10 บาท 30 เด้อนี่ นี่
บ่ ข้อยสิให้เจ้า 40 เย็นนี่
บ่ได้เด้
เป็นหยังคือบ่ได้
แม่กูสิว่า
ว่าให้เฮ็ดหยัง
แม่กูขายมื้อเช้า
เอา ข้อยให้เจ้า 40 ในสองถุงนี่
บ่ได้แล้ว 40 กูจะเอา 30 เอา
บ่เอา สิเอาให้ 40
บ่เอา
เอานี่ สามถุงนี่ 50 บาท
บ่ได้แล้ว 50 บ่ได้
เป็นหยังคือบ่ได้ ถุงนี้จักบาท
ถุงนี้ 20 บาท
นี่จักบาท
นี่ 20 บาท
รวมกันเป็นเท่าไหร่สองถุง
ยัง
สองถุงนี่รวมเป็นเท่าไหร่
20 บาทครับ อ่อมหอย อ่อมหอย 10 บาท นี่ 20 บาท 30
ก็ข้อยสิเอาสองถุงนี่ 40
40 ยัง มันโตยังบาทหั่น
ก็ให้ข้อยว่า 40 บาท
บ่ได้
ไผขาดทุนบาท
ข้อยรถขาด มันบ่ได้ นี่ 20 บาท เอา นี่ 20 บาท นี่ 20 บาท อ่อมหอย 10 บาท มัน 30
ก็ข้อยสิให้ 40
40 บ่ได้เด้
จะได้กำไร 10 บาทพุ้น
นี่ แม่กูเฮ็ดขายแบบนี้บ่ยอ
เอา เอา บ่ได้ดอก มันแพงโพด
แม่ง
เออ
เอาไปขายไหม